ประสบการณ์ต่อยมวยที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ตอนนี้ผมไปต่อยมวยนะครับ ผมรู้สึกแบบเหนื่อยมาก อยากนอนมาก อยากกลับบ้านมาก แต่มวยไทยก็สอนให้ผมแบบอึดแล้วก็ทำต่อครับทุกคน ผมรู้แล้วว่ามวยไทยไม่ใช่แค่กีฬาครับ แต่มันสอนเราหลายเรื่องนะครับ ประสบการณ์ต่อยมวยที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ตอนแรกนะครับ ผมไปต่อยมวยเพราะว่าพ่อหลุยอยากให้ผมไปออกกำลังกายครับ แต่บางวันหลังเลิกเรียนนะครับ ผมก็เหนื่อยและขี้เกียจครับ ผมก็เลยไปบ้างไม่ได้ไปบ้างครับ แต่วันนั้นนะครับทุกคน ตอนที่ผมไปเรียนอ่ะ ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งที่มาจากอิตาลีนะครับ และเพื่อนผมก็อินกับมวยไทยมากเพราะว่าเขาซื้อจิม1 ปี และเขาก็อยากไปทุกวันเพราะว่าเขาก็ไม่คุ้มครับทุกคน ตอนนั้นนะครับทุกคนผมก็เห็นเขาแบบทั้งเก่งมวยไทยทั้งมีวินัยและหลังจากนั้นนะครับ ผมก็อยากฝึกมวยไทยเยอะขึ้นแล้วก็ อยากเก่งมวยไทยครับ และตอนนี้นะครับไม่ต้องมีใครบังคับผมไปเลย ผมอยากไปเองครับเพราะตอนนี้ผมอินกับมวยไทยมาก สนุกดีครับ ตอนนี้ผมไปต่อยมวยนะครับ ผมรู้สึกแบบเหนื่อยมาก อยากนอนมากอยากกลับบ้านมาก แต่มวยไทยก็สอนให้ผมแบบอึดแล้วก็ทำต่อครับทุกคน และครูมวยนะครับ ก็สอนผมว่าต้องฝึกความอึดครับทุกคน เขาแนะนำให้กระโดดเชือกหรือว่าวิ่ง 30 นาทีครับ และตอนผมลองวิ่งครั้งแรก ๆนะครับ ทุกคนโหผมจะตายเลยครับ ผมแบบวิ่งแทบจะไม่ได้เลยครับ วิ่ง 5 นาทีก็จะตายแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไม่ได้แบบวิ่งเก่งมาก แต่ก็ผมวิ่งได้ดีขึ้นครับ ตอนนี้ผมวิ่งได้ประมาณแบบ 4-5 กิโลแล้ว แต่ตอนนั้นผมวิ่งได้ประมาณแค่ 2 กิโลครับทุกคน และครูผมก็ฝึกให้สู้แล้วก็ฝึกความอึดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน และบางวันที่ผมเบื่อผมก็ไปเดินลู่วิ่ง แต่เดินแบบภูเขานะครับ มันจะได้แบบเหนื่อยดีครับ และตอนนี้นะครับทุกคนผมก็พยายามกินดีขึ้นเพราะว่าตอนมันกินไม่ดี ผมไม่ค่อยมีแรงไปต่อยครับ และผมมีแรงบันดาลใจเป็นเพื่อนผมเพราะว่าผมเห็นเขากินดีแล้วก็ไปวิ่งประจำครับ และเขาก็มีแรงเยอะ ผมก็อยากเป็นเหมือนเขาครับ แต่ตอนนี้นะครับทุกคนผมรู้แล้วว่ามวยไทยไม่ใช่แค่กีฬาครับ แต่มันสอนเราหลายเรื่องนะครับ เช่น ควบคุมตัวเองครับ สมมุตินะครับทุกคนว่าวันหนึ่งอ่ะเราต้อง ไปในคลาสแล้วก็ฝึก ต่อสู้กัน และเขาต่อยเรามาแรงเราก็ไม่ได้คนโกรธแล้วก็คิดว่าจะอยากไปแก้แค้นเขานะครับ เราก็สู้แบบตามกติกาในเกมนะครับทุกคน ตอนต่อยอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ได้อยากสู้ให้เขาบาดเจ็บ แต่เราอยากเรียนรู้ว่าถ้าเขาต่อยอย่างนี้เราต้องต่อยกลับยังไงในเกมครับทุกคน ครูก็จะบอกเสมอนะครับว่าไม่ให้ต่อยแรงแล้วก็เน้น ฝึกท่าแล้วก็มีความสุขครับทุกคน และครูผมก็จะสอนประจำนะครับว่าให้ใช้มวยเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ป้องกันตัวครับ และพ่อเลยนะครับทุกคนก็ให้ผมไปต่อยในเวที ผมชนะน็อกเขาไปเลยครับทุกคนหยอกครับหยอกเล่นครับผมแค่ขึ้นเวทีไปแบบล่อเป้าโชว์ทุกคนครับ แต่ขนาดแค่ล่อเป้าผมยังตื่นเต้นมากเลยครับ ผมว่าถ้าไปต่อยจริงคือแบบกลัวตายเลยครับทุกคน
วันนี้ดาก้ามาทำอะไรครับ
ผมมาต่อยมวย Open Workout ครับทุกคน
อ๋อ วันนี้จะมี Open Workout วันนี้มีงานอะไรลูก
งานไทยเฟสครับ
Thai Festival เทศกาลไทยที่
ใช่ครับ
อาบูดาบีนะคะ
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ ดีใจครับ
ตื่น
ได้มาต่อย
เหรอโค้ชลุกมานนะคะ คน train ดาก้าที่อาบูดาบีเนาะเป็นคนไทยปะคะ
คนไทยครับ ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ได้ร่วมงาน
ขอให้โชคที่ครับ
Ladies and gentlemen, Miss Kim on the cue.
และเพื่อนๆนะครับ มีกีฬาอันไหนที่ทำให้เปลี่ยนชีวิต และทำให้ดีขึ้นไหมครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคนงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ